แม่แม่เดืองแม่เดืองเพียงอะไรหนังมะ
ถามแปลกนี่เฮีย สามมุกลูกสาวของเราก็เห็นกันอยู่ทุกวัน
แต่นั่งอีกกำลังยืนชะเง้อชะแงะแลหาใครอยู่ที่นอกชางน่ะ
เมื่อวานน่ะเวลาเนี้ยเจ้าลายเข้ามาที่นี่ บางทีนะสามมุกอาจจะออกมารอก็ได้
เป็นสาวเป็นแส่ออกมาชะแงะรอผู้ชายมังจะลีตรงไหน ทำไมแม่เรืองต้องทำซุ่มเสียงลีใจอย่างนี้
ก็ฉันจะได้สมหวังมีลูกเขยเป็นลูกชายกำนันนะสิเฮีย พูดกับเฮียและอารมณ์เสียทุกทีออกไปคุยกับลูกดีกว่า
เออ อยากมีลูกเขยจงออกนอกหน้า เข้าเป๋ ไอ้หยา จะลุจะว่าก็ไม่กล้าซะด้วยสิ คงกลัวเมียเนี่ยมันชี้ช้ำกะลำปีอย่างนี้
ทำไมป่านนี้ปูยังไม่กลับมาสักทีก็ไม่รู้ ไม่รู้ไปทะเลถลายอยู่ที่ไหน หรือว่าไม่เจอกับเขา
บ่นพึมพำอะไรอยู่เหรอลูก
อุ้ยแม่
อะไรกัน แม่เรียกแค่นี้ก็สะดุ้งตกใจ
เออ สามมุกกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นะจ๊ะ
คิดอะไรหรือกำลังคอยใครกันแน่ อย่าปิดบังแม่ดีกว่า แม่เคยเป็นสาวและอาบน้ำร้อนมาก่อนลูกนะ
ทำไมแม่พูดแล้วทำยิ้มล้อเลียนเป็นในๆแย่แล้ว หรือแม่รู้เรื่องอะไรของเรา แต่ คงไม่หรอกนะ
ว่าไง แม่ถามทำไมถึงได้นิ่งไป ไม่ต้องอายแม่ก็ได้ นี่ถ้าพี่ลายเขารู้ว่าลูกแม่ตั้งตารอเขาอย่างนี้เขาคงรีบมาทันทีเลยละ
เออแต่สามมุกไม่ได้
แม่บอกแล้วไงว่าไม่ต้องอายแม่ ไม่ต้องกังวลไปหรอกลูก แม่ว่าอย่างช้าวันพรุ่งนี้นะพี่เขาก็คงมาให้สามมุกของแม่เห็นหน้าทันทีเลยละ แม่ไม่ควรละไปทำกับข้าวก่อนนะ
แม่เข้าใจผิดก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ซักถามอะไรให้เราลำบากใจ คอยดูเถอะยายปูกลับมาเมื่อไหร่จะต่อว่าให้สมกับที่ทะเลถลายหายไปนานเลยล่ะ
เลิกเล่นว่าวแล้วเหรอพี่แสนถึงได้ม้วนสายป่านดึงว่าวลงมาอย่างนี้
วันพรุ่งนี้ข้าจะขึ้นไปชักว่าวที่บนหน้าผาแล้วล่ะ และจะไม่ยอมเอาว่าวลงจนกว่าจะมีใครคนนั้นมาหา
เลิกเล่นว่าวแล้วเหรอพี่แสนถึงได้ม้วนสายป่านดึงว่าวลงมาอย่างนี้
วันพรุ่งนี้ข้าจะขึ้นไปเล่นว่าวบนหน้าผา และจะไม่ยอมเอาว่าวลงจนกว่าจะมีใครบางคนมาหา
แล้วพี่แสนไม่บอกหรือว่าใครบางคนน่ะพี่แสนหมายถึงใคร
เอ็งไปบอกคุณหนูเท่าที่ข้าพูดไว้ก็แล้วกัน เอ๊ะ นี่ใครเดินมาน่ะ
ไอ้เบิ้มลูกน้องพี่ลายที่จะมีเรื่องกับพี่แสนเมื่อวานไงจ๊ะ ทำไมถึงได้เดินกางข้อคอเอียงเข้ามาอย่างนี้ล่ะ
ไอหมาแสนเจอกันอีกจนได้ไม่ใช่เดือนสิบสองนะเนี่ยทำไมมาติดตัวเมียอยู่แถวนี้วะ
แล้วแกล่ะหาน้ำข้าวกินไม่ได้หรือไงถึงได้ตะกายมาเห่าหอนได้ถึงที่นี่น่ะ
ชัดนางปูอยู่ดีๆแกงปากขาเสี้ยนหรือไงวะเดี๋ยวข้าก็จะตบให้เงือดกบปากซะเท่านั้น
เฮ้ยเอ็งไม่ต้องทำท่าแยกเขี้ยวชันหูชูหางเข้ามาจะกัดนางปูเราวะไอ้เบิ้ม สัญชาติหมาตัวผู้น่ะ มันยังไม่กัดหมาตัวเมียเลยนะเว้ย
ก็ข้าไม่ใช่หมาโว้ย
แต่เลวกว่าหมาใช่ไหมล่ะงั้นจะเรียกว่าตัวอะไรดีนะ สะใจดีจริงๆไอ้เบิ้มวิ่งเข้ามาใหม่แต่ถูกพี่แสนต่อยซ้าย
เข้ามาเลย มา เข้ามามึง
ต่อยขวาจนหน้าหงาย
นี่ นี่ นี่มึง
โอ้ย
แล้วพี่แสนก็เตะ
โอ้ย
ฮะ
สูงโดนเอาก้านคอเข้าให้
นี่ โดนเข้าทีเดียวจังๆ ถึงกับลงไปนอนตาค้างมือกลางตีนกลางเลยหรือไง มา รีบกลับไปบ้านเถอะปู ปล่อยให้มันนอนอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมาก็คงจะคลานกลับไปหาลูกพี่มันเองแหละ
งั้นเราไปกันดีกว่า ฮึสมน้ำหน้าอยากหาเรื่องดีนะ
ไป พูดไม่ค่อยชัดไม่อยากจะเป็นนักเลง
ตายละ นี่เบิ้มนั่นถึงกับลงไปนอนชักเลยเหรอปู
ชักแหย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 กเลยจ้ะคุณหนู เนี่ยพี่แสนน่ะเตะหนักออกจะตาย น่าเสียดายนะที่คุณหนูไม่ได้ไปเห็น
ถ้าฉันอยู่คงไม่ยอมให้มีเรื่องมีราวอย่างเงี้ยน่าเป็นห่วงจริงๆเลยนะเนี่ย
เป็นห่วงไอ้เบิ้มที่นอนสลบแอ้งแม้งอยู่น่ะเหรอจ๊ะ ปูว่าป่านเนี้ยคงฟื้นแล้วล่ะ
พอฟื้นเขาก็ต้องกลับไปฟ้องพรรคพวกกับลูกพี่ของเขาใช่ไหม แล้วถ้าพวกนั้นโกรธขึ้นมาแล้วพากันมารุมแสนล่ะ ตัวคนเดียวจะสู้หลายๆคนได้ยังไง
อ๋อ ที่แท้ใจคุณหนูก็เป็นห่วงพี่แสนน่ะเอง
ไม่ต้องมาทำเป็นปากเก่งอวดรู้ดีมันน่าตีจริงๆนะเนี่ย
ตีปูหรือตีพี่แสนจ้ะคุณหนู
ก็ตีทั้งสองคนนั่นแหละ
ต้องตีนางแป้นอีกคนถึงจะดี คุณหนูกำลังคุยอยู่กับฉันอยู่เนี่ย ดันมายืนเงี่ยหูฟังอยู่ได้ ใครใช้ให้มาแอบฟังบอกนะนางแป้น
เปล่านะพี่ปู แป้นไม่ได้แอบฟังจริงๆนะจ๊ะคุณหนู แม่แม่ให้มาตามคุณหนูไปกินข้าวจ้า
ปูเขาล้อเล่นนะแป้น ไปตักข้าวเถอะฉันจะไปเดี๋ยวนี้
จ้าคุณหนู
เดี๋ยวจ้ะคุณหนู
มีอะไรเหรอปู
ปูว่าต่อไปนี้ถ้าเราจะคุยกันเรื่องพี่แสนน่ะคงต้องระวังให้ดี นางแป้นเนี่ยคงจะไว้ใจไม่ได้
คิดมากไปมั้ง แต่ระวังก็ดีเหมือนกันนะ โบราณว่าหน้าต่างมีหูประตูมีช่อง เราต้องไม่ประมาทไว้